โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
แล้วเขาก็เป็นคนที่วาง EMP แล้วก็ล็อกดาวน์แล้วก็ตีน้องยู เก็ตละ
ต้องถามนายกแล้วเราไม่ได้ปล้นเขาเขาซื้อเรื่องมาไม่ได้แต่ว่าการที่ไปยิงโดนเนี่ยหนูไม่มั่นใจว่ามันต้องถึงกับโดนตัวไหมหรือแค่โดนรถก็ซื้อได้เอ๊ะทำไมล่ะ
ไหนอ่ะ
ครับ
โนบิแล้วไอยูอ่ะ
อยู่ฝั่งนู้นครับรถคุยธุระอยู่ครับ
นี่ไงไอยู
ยังไม่มาไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ลูกผมไม่ใช่
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราไอยูมาก่อน
นะครับ
จังหวะพี่เฟย์เลยอ่ะป๊า
พี่อายุส่งโลมาอยู่ตรงนู่นอ่ะ
ตรงไหน
วะ
ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นฝั่งนู้น
นู้นอ่ะ
ผมชี้ไม่ได้มือ
ไม่ใช่ฝั่งด้านนู้น
ฝั่งนู้นนะนู้นใต้อุโมงค์นู้นนะครับ
เอิมคือ เอิม
ใช่เปล่าวะ
เพื่อนอันนี้เคลเดียวหมดเลยเหรอ
ใช่ไหม
เพื่อนอะไรวะเนี่ย
คนอยู่ไหนอ่ะ
เขาน่าจะคุย
อยู่ไหนอ่ะ
เขาน่าจะคุยธุระอยู่นะ
แก๊งอื่นเปล่าแก๊ง
อยู่ข้างหลังอยู่
ขึ้น เอามาเขาจะมาขอใช้สีแดง KOD เปล่า
เป็นเมื่อสีแดงวะ
รอเขาเคลียร์ธุระก่อน
ทำอะไรกันพี่
ดูแลชมพูมาเลยบิ
ครับ
รู้ว่าเขาใช้สีแดง ปกติเห็นสีส้ม
ชื่อจำกันไม่ได้เลย
แลนขาวมีโจรดีนะออกมาก่อน คุกเข่าเลย
คืออะไรอ่ะแชท คือแชทเดินลบแชทกันทำไมหนูงง เดินลบเต็มเลย เรื่องอะไรวะเนี่ย คือหนูผิดอะไรอ่ะ
ยังไม่ทันได้เล่นเลย
คือหนูทำอะไรผิดวะ
เออแล้วกลัวอะไรอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับแกอ๋อ ทะเลาะกันเองเหรอ เดี๋ยวเรื่องนี้นะคะ
อย่าทำอะไรผมเลย
เองนั่นแหละจะกระทืบพวกข้า
เดี๋ยวเรื่องนี้นะคะจะให้เฟย์เป็นคนพูดค่ะ
ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลียม
ไม่เอากูไม่รู้เรื่อง อันนี้เขาทำอะไรกันนะโนบิ
บอสเฟย์ต้องทำงาน
คุย ไอ้นี่ครับเขาคุยเรื่องสีกับเอเธอร์ครับ
บอสเฟย์จัดการ
ไม่เอาเกลกูไม่รู้เรื่อง
ไม่ต้อง นี่ไงเราก็รู้พร้อมๆกันนั่นแหละ
กูเรียบเรียงไม่ถูกจึงให้ริวพูด กูงงอยู่เลยจริง
ชมพูหนูอยู่แล้ว
กูรู้แค่ว่าเรื่องปล้นเนี่ย
เพราะเรื่องมัน
ใช่ไหมโนบิ
ปล้นอยู่ไหมที่เอาคนปล้นมา
มันในนี่ไงเฟย์ต้องพูด
ฮะ
เฟย์เป็นบอสนะ
อันนี้เราสามารถเฉลยคนปล้นได้เลยป่าวะ
ได้เพราะเขารู้แล้วนี่
เขาเช็คไปแล้ว
อยู่ในกันนะหนูอยู่เลนชมพูอ่ะ
พูดไปเลยเฟย์
เช็คชื่อไปแล้ว
อยู่ตรงข้างหลังอ่ะ
เออคนปล้นก็อยู่แถวนี้แหละ
ลาน
แม่จะมาล่อมีป้าเนี่ย
อยู่
ใครจะ ป้าป๊าป๊าเอ็มจีใช่ไหมเดี๋ยวหนูจัดการให้
เขาบอกว่าแม่ของนี่พิศวาสเขา
เดี๋ยวหนูจัดการให้
เขาบอกเขาหล่อมาก PMG บอกงี้
เรียบร้อย
หล่อตรงไหนแก่ขนาดนั้น อันนี้ค่ะ
อายุหวัดดีนะ
อัน
อายุหวัดดี
สวัสดีค่ะพี่ฟี
สวัสดี
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ อืม
น่ารักมาก
คืออายุเดินรู้เรื่องแก๊งที่แบบว่า
ใช่ไหม
ใช่
รู้แล้ว
เราจะมาคุยเรื่องนี้ แต่ว่าพี่อเล็กไม่อยู่ใช่ไหมหรือว่าอยู่
ไม่หนูไม่มีใครหนูเลยไป ไปติดเกม
พี่แฟมไปแล้วเหรอ
อ๋อ อูเดวจะมาคุยแบบว่าให้แบบ ให้เข้าใจอ่ะ
นี่ให้โทรหาพี่แฟมไหม
จะคุยกันได้ไหมหรืออะไรได้หรือเปล่า
ได้เดี๋ยวคุยกับหนูก็ได้
คือพวกเราอยากรู้ในมุม KOD ไงว่าแบบเออมันเป็นยังไงบ้าง
ที่หนูรับรู้มาก็เป็นประมาณว่าเหมือนแบบว่า ฝั่ง KOD โดนปล้นและทีนี้ก็น่าจะ เกิดการตีกันเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแล้วก็ทำให้ KOD ชนะแล้วก็ได้ส่งมาก็จะเป็นฝั่ง เจอกับ BBB จกได้ประมาณเซอร์ประมาณ2-3คนนี่แหละก็ BBB คนหนึ่ง แล้วก็เลยว่าจะเรียกคุย ประมาณนี้ที่แบบว่า KOD เขาคุยกันค่ะ
แลนชมพูเจ๊
โอเคครับ
แล้วสาเหตุการปล้นคืออะไรอ่ะ
เออ อ่ะพี่บินพูดเลย
ที่ KOD เข้าใจคือ Baby B ปล้น KOD ใช่ไหมครับ Baby B กับเซอร์ปล้น KOD
ใช่
คนที่โดนปล้นคือ KOD เลยใช่ไหม
ไอโดนปล้นนะบีรู้ปะ
ไม่รู้ครับ รู้แค่ว่าเขาพาไปที่สภา
ใช่แบบที่เขาเล่ามาก็จะเป็นประมาณนั้นแต่น่าจะปล้นแหละเพราะว่าถ้าไม่ปล้นเพราะว่าปกติแล้วคือ ถ้าว่าไม่มีใครมาปล้น KOD ก็จะไม่ยุ่ง
อืม
แล้วเราต้องพูดเปล่าวะ
พี่อยู่
อ้าวคุยกับแกไม่
ใจเปล่าว่ามันว่าคนที่พี่ปล้นไม่ใช่ KOD พี่มั่นใจใช่ไหม
มั่นใจมาก
แบบทำไมเขาบอกอย่างนั้นอ่ะ
เออ พี่อายุเดียวขอแบบว่าเล่าในมุมมองของฝั่งเบบี้บีได้ไหมคะ
ให้ยูเล่าไหมยูเล่าดีกว่า ยูเล่าเลย
ก็คือกำลังไล่ปล้น GTB คันหนึ่งอยู่ ซึ่งเขาน่าจะใส่ฮูดครอบครัว แล้วทีนี้อ่ะมันก็มี GTB อีกคันหนึ่งอ่ะมาจอดมองแล้วซึ่ง ก็คือเหมือนไม่รู้ว่าคนในรถไปยิงไหม แต่ว่าก็คือถ้ายิงก็คือน่าจะโดนแค่รถแต่ว่าไม่โดนตัวแน่นอนพอมองว่าเอาไม่ใช่ก็คือไปไม่ได้ไปยิงต่อแบบไม่ได้ยิงรถคือ เหมือนยิงไปแค่นัดเดียวอ่ะแต่แค่โดนรถเฉยๆแล้วทีเนี้ยเขาก็ขับตามมา แล้วทีเนี้ยตอนแรกยูก็ไม่รู้พวกยูก็ไม่รู้ว่าเขาขับไล่มา ก็ ขับไล่คันที่จะปล้นอะเรื่อยๆจนคันที่จะปล้นพังแล้วคัน KOD ก็ขับมาจอดวาง EMP ล็อกดาวน์แล้วก็เรียกแก๊งมาตีเลย
เข้ามาเลี้ยวขวาเจ๊ตรง
ถ้ามันเป็นอย่างนี้
ก็คือเราไม่ได้มีเจตนาจะปล้น ประมาณนั้น แต่ด้วยแบบว่าแค่แบบว่าไป คือพี่ยูเหมือนจะไปปล้นคันนึงแต่เผลอแบบว่าไปยิง
ไม่ยิงโดนได้มั้งเกลพี่ไม่ได้ยิงพี่ไม่ได้ยิงด้วย พี่ไม่ได้ ยิงโดนเขาเลยแบบแม้แต่นัดเดียวอ่ะ
ก็มันเหมือนอยู่ในรถคันเดียวแหละแต่แบบว่าไม่รู้ใครยิงอะไรยิงไปนัดเดียวแต่ไม่โดนแต่ว่า เขาก็แบบว่าไล่กันจนโดนปัก EMP แล้วก็ต้องลงรถ
อ๋อโอเค
ประมาณนั้น
ก็เหมือนประมาณว่ากำลังไล่โจรใช่ไหม
ใช่
คือไม่ได้แบบว่ามาตรงใจมาปล้น
ไม่ใช่ หมายถึงเราอะเป็นโจร
เป็นโจรแต่ว่าไปปล้นคนอื่นแล้ว
คนอื่นที่ไม่ใช่ KOD
ไม่ใช่แล้วก็
ค่ะไม่ใช่
KOD ก็ขับตามมาแล้วก็วางล็อกดาวน์ใส่แล้วก็เรียกแก๊งมาตี บอกว่าโดนโจรปล้น ก็เลยงงเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าตัว ฝั่งเนี้ยปล้นอีกคนนึง ซึ่งมันมีตอนที่เหมือนรถมันรถพี่ KOD เขาเข้ามาแล้วมีคนในรถยิงไปหนึ่งนัด แต่ไม่รู้ว่าโดนไหม แต่เขาก็คือไล่ตามวาง EMP เรียกแก๊งมาตี
คือ ภาพอยู่อะไม่โดนตัวไม่โดนอะไรเลย
เราว่าต้องถามคนที่โดนนะว่าเขาโดนหรือเปล่าภาพอาจจะไม่ตรง
คนที่เขาเออ คนที่เขาเป็นคนโดนยิง
ได้ มันมีนวดอยู่หรือเปล่า
ช่วย ไม่น่าอยู่ครับ
พี่ยูครอบครัวเขาใส่ฮูดสีอะไรอะพี่
เดี๋ยวหนูรับเรื่องมาให้ก็ได้เพราะว่า เป็นคนในแก๊งน่าจะคุยกันได้เดี๋ยวหนูลองบอกให้ลองบอกในมุมมองที่ฝั่งที่มิเดลมองมาก็ได้เดี๋ยวหนูบอกอธิบายให้เขาฟังแล้วถ้าแบบว่าเขาแย้งมายังไงเดี๋ยวหนูมาบอกพี่มิเดลอีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันโอเคไหม
ได้ค่ะ แบบว่าเดวก็อยากให้มันแบบว่าคุยกันก่อนก็ได้
ได้เลย
ใช่
กลัวแบบว่าเข้าใจผิดใช่ไหม
ใช่
คือ
ไม่อยากให้มองว่าแบบว่าพวกเราแบบว่าตั้งใจจะปล้น
ช่วงเนี้ย
KOD เลยอะไรอย่างนี้
ใช่
แต่คือเป็นโจรอะเป็น
ตอนแรกก็รู้ข่าว
จริง
ก็เลยว่าเอ้ยงงว่าทำไมถึงเบบี้บีมาปล้น KOD ล่ะ
คือไม่ปล้นอยู่แล้วแบบ ถ้ารู้ว่าแบบเป็น KOD ก็ไม่ปล้นอยู่แล้วค่ะ
ได้โอเคไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวหนูไปคุยให้ มันเป็นลุงในแก๊งแบบนี้ในแก๊งเขาไม่อะไรอยู่แล้วเดี๋ยวหนูลองไปคุยให้
ได้เลย
เป็นการเข้าใจผิดอะไรกัน
ใช่ ขอบคุณนะ ยังไงบอกเดวแล้วกันนะ ทักมาหาเดวก็ได้
ได้ก็ว่าแล้วน่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าที่ทักมาปกติแบบว่า ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่
ใช่ คือเดวอยากคุยกับพี่อเล็กแหละแต่พี่อเล็กติดต่อไม่ได้อะ
ตาไม่หนูมาป้าไม่หนู
ใช่นั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวไปอธิบายให้คนในแก๊งฟังจะได้แบบว่าไม่มองว่าเบบี้บีเป็นแบบนั้นแบบนี้อ่ะ
ได้เลย
หนูไปบอกให้
ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ
เ
เจอกันครับเจอกันครับ
เจอกันค่ะ
เดี๋ยวก็มองคือต่อให้ยังไงอ่ะ คือเราเป็นโจรอ่ะ เราก็ผิดอยู่แล้วอ่ะ เราต้องมองอย่างนั้น อันนี้จริง
ยูก็น่ารักนะ
เราเรื่องฉี่เราแจ้งใช่ไหมพี่หรือว่าไงเราจะ
ฉี่มันคนละแก๊งอะแก๊งฟรีดอม
คุย อ๋อมาคนละแก๊งใช่ไหมโอเค
ใช่
ว่า